ทุกคนมาเบิ่งเอ่อ สิบอกวิธีเบิ่ง ดอกสุคิเน่เนาะจ้ะ ดอกตัวผู้ตัวแม่เป็นยังไงเนาะจ้ะดอกตัวแม่เป็นในลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะทุกคน นี่ก็เอิ้นดอกตัวแม่ต้นหนึ่งก็มีตั้งตัวผู้ตัวแม่เนาะจ้ะ และนี่ก็จะเป็นตัวผู้เนาะจ้ะต้องเอ่อมาแต่เช้าๆเนาะจ้ะทุกคน ก็สิเห็นว่า ตัวผู้ก็สิมีมาเกสรอันเดียวเนาะจ้ะ เอ่อตัวเมียก็เกสรสิออกมาหลายหลายแฉกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราสิทำการผสมนะจ๊ะเนาะ ผสม โดยการที่ว่าหักเอ่อดอก เกสรของตัวผู้ไปผสมกับตัวเมียเนาะจ๊ะเนาะ นี่เป็นเกสรตัวเมียอีกตัวเออดอกหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะ ตัวเมียก็สิเป็นอย่างซี่จ้ะลักษณะเป็นแบบนี้เนาะทำการเด็ดเกสรตัวผู้ออกมาเนาะจ๊ะเนาะ เอาออกมาเลยจ้ะ เด็ดออกมาแบบนี้เนาะแล้วเราก็สิมาทำการ เอ่อเอาตรงนี้ออกเนาะจ๊ะเนาะ เห็นป่ะจ๊ะเอาตัวนี้ออก เห็นป่ะจ๊ะเขาก็สิมีเอ่อ เป็นผงผงปูฝุ่นฝุ่นของเขาเนาะจ๊ะเนาะเกสรละอองเกสรของเขาเขาก็สิมาเคาะ เห็นป่ะจ๊ะ เขาก็สิมาเคาะใส่ตัวเมียเนาะจ๊ะเนาะ เขาสิเบิ่งไกลๆเนาะจ๊ะสิเคาะ ไป จะเอกันเนาะจ๊ะเนาะ ไปท่าท่าทูทู ในเกสรตัวเมียเขาสิรอแต่แมลงบ่ได้ดอกจ้ะ เขาสิรอแต่แมลงอย่างเดียวบ่ทันกินดอกจ้ะ เพราะว่า เขาผสมแบบนี้มันได้เต็มๆนะจ๊ะเนาะ เขาเคาะเคาะเคาะใส่เดี๋ยวไปใส่อีกดอกนึงเนาะจ๊ะเนาะ นี่จะเป็นเวลาที่ดีช่วงเช้าเนาะจ๊ะดอกเขาสิเริ่มบานเนาะจ๊ะทุกคน เอ่อถ้าเกิดว่าเก้าโมงก็เริ่มหุบแล้วจ้ะจะให้เกินเก้าโมงเนาะจ๊ะเขาก็สิเอาเอ่อนี่เป็นดอกตัวผู้เนาะจ๊ะเขาก็สิเอามาเคาะใส่ตัวเมียแบบนี้จ้ะทุกคนมาซอยเขาเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเอ่อเห็นบ่จ้ะเป็นเพิงหรือว่าเป็นแมลงที่มาเอาน้ำหวานนี่เขาก็สิมาช่วงเช้าเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าดอกไม้บางชนิดเอ่อเพิ่นสิ หุบเนาะจ้ะเนาะน้ำแดดออกแห้งๆเพิ่นก็สิหุบ นี่จ้ะเขาก็สิผสมให้เขาจังซี่เนาะจ้ะ อืม นี่เป็นดอกตัวผู้เนาะจ้ะเนาะ ตัวผู้ตัวเมียก็แตกต่างกันเนาะจ้ะเห็นบ่จ้ะ เขาก็สิแตกต่างกันจังซี่แหละ นำมาฝากกันเนาะจ้ะทุกคนฟักทองก็เฮ็ดคือกันเด้อจ้ะเด้อดอกฟักทองก็เฮ็ดคือกันแต่อยากให้ลูกดกเนาะจ้ะเนาะ มาเราก็สิมาเก็บลูกของเขาเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิมาผสมบ่อยๆเนาะจ้ะโอ้ยหักแล้วพี่น้อง เราก็สิมาผสมให้ดอกของเขาบ่อยๆเนาะ การเก็บก็คือหมุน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 เนาะจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ คันบ่เอามีดมาตัดหรือหยังมาตัดก็หมุนแบบนี้เนาะจ้ะ หมุนขัวเขาแบบนี้เนาะ กดลง หมุนหมุนหมุนแบบนี้นะจ๊ะวิธีเก็บเนาะ เดี๋ยวสิเอามีดมาตัดเอาง่ายๆเนาะจ้ะขาดง่ายพร้อม นี่หมุนกลับไปกลับมาก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้แบบนี้เนาะจ้ะการเก็บสุกินี่เนาะได้ขวนของเขามาพร้อมเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดอยากตัดเอาก็ดีคือกันจ้ะบางเทื่อเขาก็ตัดเอาเนาะจ้ะ เห็นบ่ ตัวนี้เขาตัดเอาเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้เขาตัดเอา ตัวนี้เขาบิดเอามันก็สิเป็นการบาดเจ็บแน่ อ่าถ้าเฮ็ดบ่ดีเนาะจ้ะเนาะถ้าบิดดีๆมันก็สิหลุดออกมา บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเอาหยังมาตัดเอาก็ดีคือกันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าว่าเฮาบิดเอาจังซี่มันก็สิเก็บได้โดนเนาะจ้ะในแช่ตู้เย็นมันก็นานเหี่ยวเนาะเพราะว่ายางของเขามันก็ยังอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าสิเอามาตัดเอามีดมาตัดเอาก็ต้อง ตัดให้เขา จำๆเนาะจ้ะ มันก็สิดีแต่ว่าต้องใส่มีดปลายแหลมเนาะจ้ะเนาะใส่มีดปลายแหลมมามาค่อยๆใส่เอาเนาะจ้ะเวลาเก็บ ต้นเขาก็สิบ่บาดเจ็บแล้วหน่วยของเขาก็สิเรียบสวยแล้วก็ยางของเขามันสิอยู่ในขวดนี่เนาะจ้ะมันสิซอยรักษาบ่ให้มันเหี่ยวง่ายเนาะจ้ะเนาะ บ่ให้มันเสียง่ายอืม เวลาเขาเก็บเขาก็เก็บแบบนี้เนาะจ้ะทุกคนหมุนเอาเนาะ